ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX เช่นเคยครับผมคนดีคนเดิม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะมาทดสอบนะครับผมรีวิวพวกไม้อันนี้ซะหน่อยครับมีไม้อะไรบ้าง ไม้เอ่อนวดแป้งหรือเปล่าอันนี้ <laughs> แล้วก็ไม้แบตเอ่อไม้เบสบอลหรือเปล่าแล้วก็เป็นเหล็กแล้วก็มีไม้นะครับอันนี้เป็นเหล็กเนาะไม้เบสบอลเสียบด้วยตะปูครับทุกคนแล้วก็ไม้พายไม้กอล์ฟ เอ่ออันนี้น่าจะเป็นที่ขุดเหมืองแร่นะครับเออแล้วก็พลั่วนะครับท่านผู้ชมมีทั้งหมดแปดอันนะวันนี้คลิปนี้อ่ะเดี๋ยวมาชมกันว่าอันไหนจะแรงกว่ากันนะท่านผู้ชมแล้วก็จะตีกี่นัดตายนะซึ่งลักษณะการถือเนี่ยน่าจะถือเหมือนกันหมดนะ แปดอันนี้อ่ะถือถือเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยถือท่าเดียวกันหมดนะครับ สำหรับแปดอันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรีวิวอันนี้ก่อนเลยนะครับผมที่นวดแป้งไม้นวดแป้งนะครับฟันไปที่หัว ฟาดไปที่หัวหนึ่งครั้ง โอ้นี่เหลือประมาณต่ำกว่าไหล่นิดนึงนะทุกคน สองครั้ง ถึงหัวเข่านะครับ สูงกว่าหัวเข่าขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับทุกคนปึ๊บสรุปสามทีตายนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ไม้เบสบอลครับทุกคนอันนี้มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะ <laughs> มาดูกันว่าไม้เบสบอลเนี่ยจะแรงกว่าไอ้ที่นวดแป้งนี้หรือเปล่านะครับก็เหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปนะครับทุกคนคอนเซปต์รายการนี้ก็ฆ่าตัวเปล่านะครับผมไม่มีการใส่กรงใส่เกราะใส่มงใส่หมวกอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือตัวเปล่าทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคมามาดูไม้เบสบอลบ้างว่าจะกี่ครั้งถึงจะตายนะท่านผู้ชมปึ้ง โอ้อันนี้เบามาก เบากว่าไม้นวดแป้งอันนี้อีกทุกคน ปึ้ง นี่เพิ่งลดถึงข้อมือนะครับ สามครั้ง ครึ่งแข้งนะผู้ชมสี่ครั้งถึงจะตายนะอันนี้เอ้ย เชี่ยห้าเลยเหรอ ไม้เบสบอลอันนี้ห้าครั้งนะถึงจะตายท่านผู้ชม เหลือเท่านิ้วโป้งแล้วตอนเนี้ยฟาดขาน่าจะตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เหลือเท่านิ้วโป้งเท้านะครับโอ้โหสรุปอันนี้เบากว่านะ อันนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับอ่ะต่อไปเป็นเหล็กแล้วนะครับผมไม้เบสบอลแบบเหล็กนะมาดูกันว่าอันนี้จะฟาดกี่ครั้งตายนะครับท่านผู้ชม โอเคมาไม้เหล็กครับไม้เบสบอลเหล็ก ปึ๊บ นี่ก็แรงอยู่นะ เอาไม่โดนเอาไม่โดน สอง เหลือครึ่งแข้งอันนี้สามทีครับทุกคน ก็สรุปเท่ากับไม้นวดแป้งนะนี่ความแรงเท่าไม้นวดแป้งนะท่านผู้ชม อ่ะต่อไปเป็นค้อนติดตะปูครับไม่ใช่ค้อนดิไม้เบสบอลติดตะปูเออ ความแรงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเท่ากับไม้นวดแป้งนะครับ ไม้นวดแป้งไม่คิดว่าจะแรงนะมันคมหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นสันเนี่ยเอาสันตีนะ <laughs> น่าจะใช่นะมันเลยแรงกว่าไม้เบสบอลธรรมดานะทีแรกผมคิดว่าไอเนี้ยจะแรงกว่าอีกนะแต่อันนี้แรงกว่านะท่านผู้ชมก็สรุปไม้เบสบอลเหล็ก เท่ากันกับไอ้นี่นะความแรงนะครับ โอเคมาทุกคนมาดูกันไม้เบสบอลติดตะปูหนึ่ง โหเท่ากันเลยว่ะอุ้ยอันนี้แรงกว่าครับท่านผู้ชม ไอติดตะปูนี่แรงกว่าไอเหล็กอีกนะครับผม แรงกว่าเลย อันนี้อันดับหนึ่งแล้ว ส่วนนี้อันดับสองครับ สองอันนี้อันดับสองนะ อันนี้อันดับสาม ต่อไปเป็นไม้กอล์ฟแล้วกันนะครับทุกคน โอเคทุกคนมาชมกัน ฟาดหัวไม้กอล์ฟ หนึ่ง โอ้ลูกโคตรน้อยเลย สอง สาม สี่ โอเค แต่ก็ยังแรงกว่านี่อยู่นะครับ สรุป ไม้กอล์ฟก็เป็นอันดับที่สาม อันนี้อันดับสี่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูไม้พายต่อครับท่านผู้ชม โอเค เหลืออยู่แค่สามอันแล้วตอนนี้ เหลือไม้พายกับพลั่ว แล้วก็ที่ขุดเหมืองนะครับผม ที่ขุดดินนั่นแหละนะครับ ตอนนี้อันนี้ยังนำอยู่นะ ยังนำโด่งเลยแรงสุดเลยนะครับ อันดับที่สองก็มีสองอัน อันดับสามไม้กอล์ฟ อันดับสี่ไม้เบสบอลนะครับ โอเคทุกคนมาดูไม้พายกันบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อันนี้ความแรงเท่าไม้กอล์ฟนะครับทุกคน เท่ากันเลย ตอนนี้อันดับสองกับอันดับสามเนี่ยมีอยู่สองอันนะครับ ที่ความแรงเท่ากัน เดี๋ยวไปดูต่อที่พลั่วครับท่านผู้ชม มาทุกคนมาดูพลั่วครับ ว่าจะกี่ครั้ง ปึ๊บ หนึ่ง เหมือนจะเท่ากับไม้กอล์ฟเลยว่ะ สอง สาม สี่ โอเค สรุปเท่าไม้กอล์ฟเลยนะครับ เท่ากันเลยนะ สามอันนี้ โอเค อันสุดท้ายก็คือที่ขุดนะครับผม damage สามอันนี้เท่ากันเลย มาดูกันว่าอันนี้จะเท่าอันดับสองหรือว่าเท่าอันดับสามนะ ความแรงนะครับทุกคน อ่ะ รอชมครับ โอเค มาอันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับทุกคน เฉาะเข้าไปที่หัว อ๋อ อันนี้จะแรงกว่าอันเมื่อกี้นะ โอเค อันนี้สามครั้งตาย ความแรงอันนี้เท่ากับไม้นวดแป้งกับไม้เบสบอลเหล็กนะครับ สรุปมีแค่สามอันดับนะคลิปนี้ อันดับหนึ่งก็คืออันนี้ อันดับสอง สามอันนี้ อันดับสุดท้ายเลย เอ้ย มีสี่อันดับดิ หนึ่ง สอง สาม อันนี้อันสุดท้ายเลย อันนี้ห้าครั้งเลยนะ ถึงจะตายนะ ก็สรุปตามนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้แรงสุดเลยคลิปนี้ ของคลิปนี้อันนี้แรงสุดเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะผมท่านผู้ชม ฝากด้วยนะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรอีก ปืนหรือว่าที่ตีผีอีกก็รอชมครับท่านผู้ชม ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรก็เกิดขึ้นขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับ
มาเรื่อยๆนะครับ ลงตัวเปล่ากลับด้วยของที่เขาไม่สนใจ <laughs> เหมือนเดิมครับผม How to เล่น WarZ คนเดียวยังไงให้สนุกนะครับ โดยไม่ต้องเครียดว่าของเราจะหายหรือเปล่านะครับ ก็คือเราจะลงตัวเปล่าเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม เดี๋ยววิ่งเก็บของกันจ้าละหวั่นนะครับ ผมว่าจะเอาไปล็อกกี้สามตัวแต่ยังไม่ไปเลย ยังไม่มีเวลามา อ่า หารถนะ เพราะว่ามี safe zone สองตัวเลยนะ ก็อีกตัวหนึ่ง
อุ้ย เอ็ม สี่ เซมิ สองกระบอกเลยท่านผู้ชม แต่ผมจะตายว่ะ อ่ะ สองกระบอกก็เอาวะ ดีกว่าไม่ได้ ว้าว วาสดะสอง ท่านผู้ชมที่จับด้วย มา ปืนกระบอกเดิม ที่เดิม โอ้โห โดนหลังตุ๋ย เอ้าไม่ใช่ ตัวนี้ ก็ว่าอยู่ไอ้ตัวที่มันยิงผม มันยิงกับใครวะ ไอ้ตัวผู้หญิงที่มันยิงผม อ่า ก่อนหน้าเนี้ย ที่แท้ยิงกับไอ้ตัวเนี้ย มันอยู่ข้างบนเนี้ย มันรอซุ่มอะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย สัตว์กระสุนหมด <laughs> เออ ต้องมาสองด้วย ถึงจะเอาปืนมาด้วยก็ยิงเขาไม่ได้อะเมื่อกี้ เอ้ย เจอ เอ็ม สิบหก กระบอกหนึ่งท่านผู้ชม พี เค เอ็ม พี เค เอ็ม ไม่ใช่ เอ เค เอ็ม เยอะโคตร โอ้โห ทำไมคนมันเยอะจังวะเนี่ย เมื่อกี้แทบจะรีบออกออกไปกันหมดแล้วนะ อู้อู้อู้รวมกันในบ้านแดงว่ะ จำได้หน่อยละกัน อู้มีสไนด์ด้วย เอฟ พี เก็บของตรงนี้ได้ว่ะ